I never really feel quite right, and I don't know why. All I know is something's wrong. Every time I look at you, you seem so alive. Tell me, how do you do it? Walk me through it. I follow in every footstep. Maybe on your own you take a cautious step. Do you wanna give it up? But all I want is for you to shine, shine down on me. Shine on this light that's burning out.
ไม่น่าเชื่อเลยนะพี่อังกฤษตกรอบเร็วกว่าที่คิด
อ้าว เนาะ
ใช่ไหม
ช็อกกันเลยนะเจอเข้าไปอย่างนี้ ผมว่าก็ตั้งแต่แชมป์เก่านะไปละ
สเปน
สเปนไปก่อนเลย
อ่า
ผมก็คุยกับเพื่อนเหมือนกันนะว่าสองแมตช์เขาได้ศูนย์แต้มแล้วเขาไปก่อนเนี่ยมันก็เริ่มไปแล้วตามด้วยอังกฤษอีกมันก็มันในบอลโลกมันก็เขาถึงบอกไงว่าฟุตบอลมันเป็นแค่ ลูกกลมๆมีลมข้างใน
อืม
ฮอลแลนด์นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนี่สามเก้าแต้มไหมใช่ไหมเก้าแต้ม
ใช่ อืม
คอสตาริกาเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม
ใช่
ผมว่าก็แฟนบอลก็คงอาจจะหมดทีมเชียร์กันเร็วไปหน่อย
อืม
ใช่ไหมบอลโลกอาจจะดูแบบขาดอังกฤษขาดสเปนไปแล้ว
ถ้าเกิดผมอยากจะได้ทีวีสักเครื่องหนึ่งเอาไว้ดูบอลเครื่องใหม่ที่มันดูแบบสะใจสะใจเงี้ยพี่พี่จะแนะนำไงดี
อืมตอนนี้ถ้าดูบอลเอามันๆก็ผมว่าต้องเป็นเรื่องไซส์ใหญ่ที่เรื่อง big screen นิดนึง
อืม
คือเพราะว่าดูกันมาทีมากันหลายๆคนไงนะดูแล้วแบบ มันหน่อยเพราะว่าดูแล้วมันไม่ใช่ดูสามสองนิ้วมันเล็กไปแล้วตอนนี้ราคามันค่อนข้างจะไม่ได้แพงเหมือนเมื่อก่อน
อืม
ที่ผมคิดนะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ที่ที่เห็นเนี่ยที่เรานั่งดูอยู่ข้างหน้าเนี่ยฮะ
ครับ
มันเป็น Samsung ฮะ ยู เอช ดี Curve
อืม
มันเป็นเขาเรียกว่าเมื่อก่อนทีวีเนี่ยมันเป็นจอแบน
อืม
จออ้วนจอแบนแต่ตอนเนี้ยเขาพัฒนาถึงจอว่าเป็นจอโค้งแล้ว คุณคุยเคยได้ยินไหมทีวีจอโค้ง
มัน มันต่างไหมถ้าเกิดดูโค้งๆกับดูแบนๆคือแบนๆสมัยก่อนบอกทันสมัยนะใช่ไหม
อ่าใช่
วันวันนี้บอกว่าแบนๆเริ่มธรรมดาแล้วต้องโค้ง
ครับ ก็มันเนื่องมาจากว่าเขาบอกว่าเขาผลิต แอล อี ดี เป็นโค้งได้
ๆ แอล อี ดี
อ่าเพราะต่อไปพวกโทรศัพท์อาจจะมีอะไรที่แบบโค้งจอโค้ง iPhone Samsung จอโค้งอะไรเงี้ย ถามว่าทำไมถึงทำเป็นจอโค้งออกมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเหมือนกับมันทำให้มุมมองของเราเนี่ยเหมือนดูในโรงหนัง
For you to shine, Shine down on me.
The Best One วันนี้นะครับ มาพร้อมกับทีวีเทคโนโลยีจอใหม่นะครับ จอ curve จอ curve ก็คือเป็นจอที่โค้งโอบล้อมสายตาของเราทุกมุมมองนะครับ เป็นความละเอียดภาพที่สูงสุดคือ แปด ล้านพิกเซล หรือ ยู เอช ดี ที วี รองรับอนาคตทั้งหมด ที่จะออกมาใน ยุคต่อๆไปของจอทีวี จอ curve ณตอนนี้มีอยู่ยี่ห้อเดียวก็คือ Samsung ที่เพิ่งออกมาตีตลาดในเรื่องของทีวีที่เป็นจอระดับท็อปหรือ high-end ในเรื่องของวัสดุ แต่ละตัวที่เขาประกอบออกมาเนี่ย จะดีไซน์มาอย่างดีที่สุดนะครับ ในเรื่องช่องต่อต่างๆเนี่ย จะเปิด ต่อผ่านช่องที่เรียกว่า One Connect ไม่เกะกะในเรื่องของสายมี Wi-Fi built-in ในตัวนะครับผมรองรับ สาม มิติ แล้วแอปพลิเคชันในเรื่องของตัว Smart ที วี ของ Samsung ปี สองพันสิบสี่ เนี่ยมีแอปที่เยอะมาก ทั้งแอปคาราโอเกะและแอปดูหนังต่างๆ Samsung Smart ที วี ในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยสามารถตอบโจทย์การใช้งานของผู้ใช้ที่ต้องการ Smart ที วี ที่สามารถ ทำได้ทุกอย่างด้วยความรวดเร็ว
แล้วรุ่นนี้มันนิยมไหมพี่สำหรับที่ลูกค้าเข้ามาดูรุ่นนี้ครับ
อันนี้มันได้ความใหญ่อะคือว่าถ้าเกิดในในร้านเราก็น่าจะไซส์ใหญ่สุดละ
อืมเจ็ดสิบนิ้ว
มัน เจ็ดสิบนิ้วดูกันแบบว่า อลังการเลยนะผมว่าเอาเข้าไปดูแล้วติดห้องไปนี่เท่เลย เพื่อนมาสิบคนก็ยังเอาเอาอยู่นะ
เป็นผนังได้ใหญ่ๆได้เลยนะโอ้โห
อ่าเป็น wall ติดผนังได้
อืม
ราคาเดี๋ยวนี้ไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อน ผมเด็กๆนี่เมื่อก่อนทีวีสามสิบสองนิ้วตัวละเจ็ดหมื่น
อ่าครับ
เดี๋ยวนี้
ไม่ถึงเก้าหมื่น
ไม่ถึงเก้าเจ็ดสิบนิ้ว
โอ้
อย่างว่ามันถูกลงมาเยอะครับพวกนี้ แต่ว่าไซส์มันดูกันแบบมันอะ
จากที่ผมดูนะครับทั้งจอแบนจอโค้งนะครับทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ตามความเหมาะสมนะครับแต่ต้องบอกว่าบอลโลกปีนี้ต้องมีไว้สักเครื่องนะครับนั่นก็คือ ยู เอช ดี Curve น่าสนใจมากๆไว้ประดับฟุตบอลโลกปีนี้ครับมา The Best One เลยครับที่เดียวจบเลยครับ